หวัดดีจูน
ว่าไงแก มีเรื่องไม่สบายใจใช่ไหมถึงโทรมาเนี่ย
ใช่ ช่วงนี้แบบอยากพักผ่อนสมองอะแต่ไม่รู้จะไปไหนดี
มาเที่ยวบ้านเราไหม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม
อ๋อโอเค
ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
4 โมง
เครื่องบินคงไม่น่าทันอ่ะ งั้นเธอไปที่หมอชิตใหม่ แล้วตีตั๋วมาที่บขส.ธาตุพนมเลย
อ๋อโอเคได้ได้
โอเค เดินทางปลอดภัยนะ แล้วไว้เจอกัน บ๊ายบาย
โอเคเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
เป็นไงบ้างเดินทางเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยแกหลับเราหลับตลอดทางเลย
โอเค เดี๋ยววันนี้เราพาเที่ยวธาตุพนมให้หายเศร้าเลย โอเค ขึ้นรถกัน มาเดี๋ยวเรา
แล้ววันนี้แกจะพาฉันไปเที่ยวที่ไหน
ฉันเตรียมไว้หมดแล้วจ้า โปรแกรมของฉันก็คือเที่ยวธาตุพนมแบบ inside ที่ไม่ใช่เจ้าถิ่นไม่ได้ feel แบบนี้แน่นอน
จริงเหรอแก
จริงสิ แกจะไม่มีเวลาได้เศร้าแน่นอน
ไป
โอเค
ไปกัน
นี่ไปกันเลย และนี่คือจุดแรกคือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร คือนักท่องเที่ยวจะมาที่นี่กัน
โห ยิ่งใหญ่มากเลยแกแบบ สวยมากแล้วก็ ขนลุกเลยอ่ะ
โอเค แล้วแกต้องกลับมาอีกนะ
โอเคได้
โอเคแก เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเวียนเทียนสวดมนต์กัน งั้นตอนนี้เราไปดูรอบๆก่อนไหม โอเค
ได้
ไปกัน และนี่คือพิพิธภัณฑ์หรือศูนย์ศิลปวัฒนธรรมรัตนโมรีศรีโคตบูรณ์ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ข้างในก็จะมีวัตถุมงคลหรือว่าของเก่าของแก่มากมายเลย เราไปชมกันเลยไหม และนี่คือหอจดหมายเหตุวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัด เราเข้าไปชมกันเลยไหม
จูนฉันหิวน้ำแล้วอะ
งั้นไปหน้าวัดกัน